ก็มีประเด็นเรื่องการด้อยค่านักมวยออกมาแล้วก็มีการแชร์กันหลากหลายคนเลยจริงๆเราเห็นจากยอด ไอ คิว ก่อนนะครับยอด ไอ คิว เนี่ยพูดถึงเรื่องราวของการด้อยค่านักมวยแล้วก็ออกมาเปิดก่อนนะเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นคือยอด ไอ คิว ได้โพสต์เรื่องราวแล้วก็แชร์ออกมาผ่านหน้าเพจ Facebook ของตัวเองนะครับทางโพสต์ของยอด ไอ คิว พี เค แสนชัยมวยไทยยิมเลยเดี๋ยวเราจะไปดูมุมมองความคิดเห็นแล้วก็คอมเมนต์ต่างๆที่เกิดขึ้นกันคือยอด ไอ คิว นะครับบอกว่าวันนี้ผมขอออกมาพูดปกป้องนักมวยไทยหน่อยครับตอนแรกคิดว่าผมคิดคนเดียวกับเพจนี้ที่ออกมาด่านักมวยไทยและด้อยค่านักมวยไทยเราทั้งที่เขาก็เป็นครูมวยไทยที่ไปสอนมวยอยู่ต่างประเทศและเป็นคนกะเหรี่ยงผมเห็นเขาชอบทำสื่อวงการมวยออกมาพูดว่านักมวยบ้างแซะนักมวยบ้างด่านักมวยบ้างหลายๆอย่างที่ผมได้เข้าไปดูและไม่ว่าทุกคนก็คิดเหมือนกันแบบผมก็แทนที่จะให้กำลังใจน้องมันกำลังใจเป็นเรื่องสำคัญแต่เขากลับตอกย้ำซ้ำแล้วก็ด้อยค่าอีกและยังด้อยค่าสมาคมมวยไทยน้องเขาก็มีดีกรีเป็นถึงแชมป์ประเทศไทยไม่มีใครอยากแพ้เพื่อให้คนมาด่ามาว่าแบบนี้หรอกครับเกมกีฬาใครจะรู้ว่าจะชนะหรือแพ้ก็ต้องก็ไม่รู้เหมือนกันนะใครไม่รู้ว่าแพ้หรือชนะก่อนเริ่มไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่ให้เกียรตินักมวยมันจะดีกว่านี้ครับครูมวยไทยในไทยผมแทบไม่เคยเห็นใครออกมาพูดแบบนี้เลยสักคนผมเพิ่งเคยเห็นครูมวยส่วนมากผมเพิ่งเคยเห็นครูมวยส่วนมากเขาเห็นใจนักมวยทุกคนนะเอาจริงๆเชื่ออยู่แล้วครับว่านักมวยเขาฟังครูมวยทุกคนไม่ว่าใครๆก็รับฟังปรับปรุงแก้ไขในการชกอยู่แล้วคำติชมทุกคำเขาเอามาปรับปรุงตัวเองต่อยอดตัวเองนักมวยไทยโดนครูมวยคนนี้ด้อยค่าไปหลายคนอยู่ใครคิดเหมือนกันแบบผมสามารถแชร์บอกต่อๆกันได้ครับก็เป็นยอด ไอ คิว นะครับที่เป็นคนโพสต์ออกมาก่อนแล้วก็แชร์เรื่องราวที่เกิดขึ้นคนก็มากดไลค์ถึงพันคนเลยนะแล้วก็ยอด ไอ คิว เองก็ได้คอมเมนต์ต่อนะเขาบอกว่าเอาจริงๆผมรับฟังคำติชมทุกคำวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์เพจนี้มาตลอดเหมือนกันนะครับเขาบอกเทคนิควิธีชกนั่นคือเรื่องที่ดีแต่จนถึงขั้นเคสนี้ผมไม่อคติอะไรเลยนะครับแต่ผมแค่อยากออกมาปกป้องนักมวยด้วยกันและผมเองก็เห็นใจนักมวยแฟนมวยจะว่ายังไงผมนะฮะรับฟังแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขหมดทั้งนั้นคือการยอมรับข้อผิดพลาดของตัวเองแต่แค่เรื่องนี้ผมดันเห็นใจนักมวยมากกว่าแค่นั้นเองคืออารมณ์ประมาณว่าในโพสต์ที่พูดถึงนักชกสาวของเรานะที่เพิ่งแพ้ไปอ่ะคือพูดถ้าพูดเลยก็จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรนะครับไม่ได้มีแต่ว่าอาจจะมีคำรุนแรงนิดหน่อยเช่นคำว่าไม่เป็นมวยอย่างนี้ครับพอดูว่าไม่เป็นมวยอย่างนี้มันก็อาจจะส่งผลกระทบไปในหลายๆอย่างอารมณ์ประมาณว่าวันเนี่ยก็ดูมวยไม่เป็นครับวันเนี่ยพยายามจะสร้างวันพยายามจะสร้างนักมวยซุปเปอร์สตาร์เกินไปคือพยายามจะสร้างโบโมกาวเกินไป แล้วก็เอามวยที่ไม่เป็นมวย ขึ้นมาสู้ อาจจะแค่คำนี้คำเดียวมั้งแค่คำว่าไม่เป็นมวยนี่แหละที่อาจจะทำให้ ติดใจนะครับหลายๆคนคืออารมณ์ประมาณว่าโอ้โหวันเอาคนไม่เป็นมวยมาชกเลยเหรอแนวแนวนี้ แต่ว่าลองลองได้นะครับ ซึ่งมันก็น่าสนใจตรงที่มีหลายคนที่เข้ามาแชร์แล้วก็เป็นคนดังนั่นเองไม่ว่าจะเป็นเพจมวยต่างๆครับอ่าอย่างเพจมวยสด ดอท คอม หรือว่าพี่หนุ่ยไดโนลุมพินีเอ็กมวยไทยเจ็ดสีของพี่ใหญ่ลำนาลายอะไรแนวๆเนี้ยแต่ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ชื่นชอบในการออกมาพูดแบบนี้เพราะว่ามันตรงไปตรงมาดี อ่าอันนี้คือคือประมาณนี้นะ ส่วนใหญ่แต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะมากมันเป็นประมาณเกือบ ห้าสิบ ห้าสิบ เลยบางคนก็บอกว่าเห็นด้วยกับยอดไอคิวอ่าบางคนบอกว่าแขนคนนั้นแขวนคนนี้ไปทั่วบางคนบอกไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้นะครับนักมวยหลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์เหมือนกันแต่ว่าผมจะพูดถึงคนที่ดังๆก่อนแล้วกันแล้วก็คนที่ทำมวยด้วยกันเอาดูฝากฝั่งของสื่อก่อนนะครับถ้าสื่อเนี่ยก็มีคนแชร์เฉยๆนะอย่างลุมพินีเอ็กมวยไทยสีหรือมวยสดแต่ว่าถ้าเป็นนักพากย์ของวันอย่างหนุ่ยไดโนนะครับพี่หนุ่ยไดโนก็แสดงความเห็นกับเรื่องนี้เหมือนกันนะหนุ่ยไดโนเนี่ยเพิ่งแชร์แล้วก็ออกมาพูดเลยบอกว่าประกบหลุดประกบห่างอะไรก็วิจารณ์ไปแต่คุณไปพูดให้นักมวยว่าไม่เป็นมวย คือไม่เป็นมืออาชีพมันฟังดูแปลกๆอันนี้คือคำของหนุ่ยไดโนนะครับ ที่ออกมาพูดนะครับเกี่ยวกับเรื่องของน้องเพชรชมพูเนาะที่แพ้ไป นี่แหละอาจจะเป็นแค่คำว่าไม่เป็นมวยนี่แหละผมว่ามันก็ไม่ได้อะไรนะ แล้วแต่คนที่ฟังแล้วจะรู้สึก damage อะไรนะครับส่วนนักมวยเขาเป็นนักมวยเนาะเขาอาจจะรู้สึกเจ็บแทนกันอย่างเราก็เป็นนักดู ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็เข้าใจได้ว่า หนึ่ง ก็เขาเป็นครูมวยนะครับเพจนี้เป็นเพจครูมวยเนาะเขาสอนมวยที่ญี่ปุ่นใช่ไหมก็อาจจะมีความรู้เรื่องมวย แต่ ที่เราเห็นเพจที่เป็นสื่อเนี่ยเขาไม่ทำเพราะเขาเป็นสื่อนะครับก็อาจจะบางคนอาจจะใช้จรรยาบรรณสื่อบางคนอาจจะไม่ได้เป็นสื่อไงเขาก็เฮ้ยผมไม่ได้เป็นสื่อนี่ผมเป็นแค่คนที่มาแสดงความคิดเห็นที่ผมอยากจะแสดง อ่าก็เหมือนผมเป็นคนทั่วไปที่ออกมาแสดงนะครับแสดงความคิดเห็นออกมาพูดคุยกันกับเพื่อนๆมันก็จะมีได้ทั้งสองมุมเนาะแต่ว่าถ้าสื่อทำแบบนี้ ก็อาจจะเป็นมุมมองไม่ดีต้องเข้าใจแยกแยะนะครับว่าสื่อมวยกับ ไอดอลมันจะต่างกันนิดนึงนะเพราะไอดอลเขาไม่ได้ตั้งตนว่าตัวเองเป็นสื่อเนาะอันนี้คืออันนี้ความคิดเห็นของผมนะ ก็เข้าใจกันได้แล้วก็ดราม่าที่เกิดขึ้นก็จะมีประมาณนี้อีกคนนึงที่พูดถึงมุมมองนี้ได้ดีก็จะเป็นฟาอีฟลูกสวนครับฟาอีฟก็เป็นคนนึงที่ทำมวยเหมือนกันนะ ฟาอีฟเนี่ยชื่อเฟซชื่อว่าปฏิภาณหวังเกษมครับ ก็ออกมาแชร์ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกันคือฟาอีฟเนี่ยเป็น ค่ายมวยลูกสวน คือฟาอีฟบอกว่า เข้าใจทั้งมุมคนดูและคนประกบ มุมคนดูอาจจะมองว่า พลอยชมพูขึ้นมาไม่มีสิทธิ์สู้เลย มวยหญิงในไทยร้อยปอนด์เก่งๆมีเยอะ แต่ในมุมคนประกบเขาก็มองว่าพลอยชมพูมีชื่อมาจากทางใต้ มุมนึง อิสไลเขาอาจพัฒนาเก่งขึ้นมาก็จริงเป็นไปได้เลยเลยทำให้มันอาจจะมีโอกาสพลิก ฟายิดบอกว่าผมคิดว่าครั้งต่อไปโปรโมเตอร์คงมีคู่ในใจไฟหน้าและอาจจะเอาเด็กไทยที่แข็งกว่านี้ เท่าตัวอ่ายกตัวอย่างนะฮะปฏิภาณยกตัวอย่างมาเฟียดำเพชรหนองกี่อ่าที่แพ้มงกุฎเพชร หรือว่า หลายๆคนนะครับที่เบอร์เนี้ยเก่งๆอ่ะมีเยอะเลยอันนี้คือในมุมมองของปฏิภาณหวังเกษมหรือว่าเจ้าฟาอีฟนะฮะ แล้วก็ได้แชร์กันอืม แต่ว่าถ้าความในใจจริงๆเราก็รู้กันแหละอ่ะอย่างเพจมวยที่โดนต่อว่าเขาก็จะบอกว่าปั้นจนน่าเกลียดเอานักมวยไทยมาเชือดให้ต่างชาติดูทั่วโลกคุณไม่อายแต่ผมอายนะก็แค่มีคนออกมาพูดเท่านั้นเองในมุมผมนะ แล้วก็อาจจะผิดใจหน่อยตรงคำว่าไม่เป็นมวยเอามวยไม่เป็นมวยมาชกประมาณนี้แหละจุดประสงค์มีแค่นี้เลยแต่ถ้าถามว่าเฮ้ยมันมีมวยที่เอาต่างชาติมามาให้คนไทยยำโชว์ไหมมันก็มีไง มันก็แค่สลับสลับกันไปนะครับในมุมมองผมก็ฟังทั้งสองมุมมองนั่นแหละก็แล้วแต่ที่จะพิจารณากันแล้วกันแฟนมวยคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้แต่นี่เราก็เปิดแล้วก็เสิร์ฟเฉพาะ fact นะครับ อาจจะเสริมความคิดเห็นนิดนึงแล้วกันอะมวยไทยที่ยำต่างชาติก็มีรายการที่ทำเหมือนกันแล้วก็มวยต่างชาติที่ยำไทยก็มีเหมือนกันนะอันนี้เราก็เห็นนะมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับเป็นเรื่องการตลาดเนาะซึ่งรายการวันเขาก็ไม่ได้ ไม่ได้สนตรงนี้เท่าไหร่เวลาเขาเสิร์ฟเขาไม่ได้เสิร์ฟให้แค่คนไทยดูนะครับเขาเสิร์ฟให้ต่างชาติดูเวลาจะเอาคนมาสู้กับโบมกาวก็ประมาณว่าอ๋อนี่ไงเอาแชมป์ประเทศไทยมาสู้กับโบมกาวที่มีแค่ไหว้ครูสวยแล้วก็ฟอร์มดีในวันเดี๋ยวเจอแชมป์ประเทศไทยเป็นไงทีนี้พอโบมกาวชนะปุ๊บนะฮะก็จะได้ชื่อว่าโบมกาวชนะแชมป์ประเทศไทยอ่าโบมกาวคือนักชกต่างชาติเก่งแล้วก็ไปขายไฟในประเทศประเทศของโบมกาวได้ด้วยซึ่งมันเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธุรกิจ แต่เข้าใจได้พอเป็นคนไทย ที่เห็นนักมวยไทยแพ้ก็อาจจะเดือดนิดหน่อยนะวันมึงจัดมวยอะไรวะมึงเอาคนไม่เป็นมวยมาสู้เลยทำไมไม่เอาตัวเก่งๆมาหน่อยนะครับบางทีผมคิดว่าเราก็อาจจะ เข้าใจหรือสำคัญตัวเองผิดไปคิดว่ารายการวันมันคือรายการของเราแต่ก็ใช่แหละเพราะเขาก็พยายามบอกว่ารายการวันมันคือรายการของเรานะมวยไทยมันคือมวยของประเทศไทยแนวแนวนี้แต่เขาก็ยังบอกกลับมาอีกว่า มวยไทยมันคือมรดกโลกมันไม่ใช่ของคนไทยคนเดียว ถ้าเรามองว่ามวยไทยเป็นมรดกโลก ก็จัดแบบไหนก็ได้ครับ ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรแต่แน่นอนด้วยความที่เราเป็นคนไทยเนาะแล้วก็มันมีชื่อคำว่าไทยอยู่ในนั้นเราก็อาจจะอินมากกว่าคนอื่นๆก็ได้นะครับอย่างในกรณีนี้ คำพูดที่อาจจะผิดใจแล้วก็ติดหูทำให้เกิดความแบบไม่พอใจมากที่สุดน่าจะเป็นคำว่าเอามวยไม่เป็นมวยมาชกนะครับเหมือนกับดูถูกแชมป์ประเทศไทยว่าแชมป์ประเทศไทยไม่เป็นมวยก็ยังได้แชมป์ประเทศไทยเลย อารมณ์ประมาณว่ามวยในมวยแชมป์ประเทศไทยอ่อนนะแค่นั้นแหละแชมป์ประเทศไทยอ่อน อ่ะไม่เป็นมวยก็ได้แชมป์ประเทศไทยแล้วก็ยังเอามาให้ต่างชาติยำโชว์อีก ก็น่าจะเป็นแนวนี้นะครับนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วครับในวงการบัตรมวยแล้วก็เป็นคลิปหนึ่งนะฮะที่ได้แชร์กันแล้วก็ร่วมพูดคุยกับแฟนบัตรมวยนะครับจากสถานีมวยไทยนี่เป็นกระแสที่กำลังดังขึ้นมาแล้วก็แฟนมวยลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้ครับคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ลองเข้ามาพูดคุยกันครับ